สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะก็ คลิปนี้บันทึกวันที่ สิบแปด เมษายนนะครับ สองห้าหกหก ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีแปลกใหม่สำหรับผมเนาะ <laughs> สมเด็จสมเด็จรุ่นนี้นะครับสมเด็จเสาห้าสมเด็จผงเก่านะครับ นี่ครับเนาะรุ่นหนึ่งนะครับปีหกสามนะครับนี่ครับเนาะพอดีผมเพิ่งเคยเห็นนะครับว่ามีรุ่นนี้มีสีนี้ด้วยนะครับนอกจากมีสีแดงสีดำสีเขียวนะครับก็จะมีสีขาวนะครับสีขาวน่าจะเป็นผงอิทธิเจผงธูปต่างๆนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวค่อยมาดูเนื้อหากันนะครับ เดี๋ยวอันนี้มีของมาใหม่นะครับแต่ว่ามีคนจองนะครับ <laughs> มีเจ้าของมีเจ้าของนะครับก็อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเนาะเป็นกำลังใจเป็นสปอนเซอร์ให้น้องนะครับไม่ต้องกลัวครับแค่กดติดตามแค่ชมคลิปก็ได้บุญนะครับผมเนาะสำหรับผมนะครับมีผมมีรายการนะครับพวกเขาเรียกว่าอะไรแจกทานนะครับบางที พวก ผมจะไปบูชาไอ้ถวายนะครับไปถวายของถวายวัดหลวงพ่อนะครับถวายวัดหลวงพ่อชไหนถวายสร้างโบสถ์สร้างศาลานะครับหลวงพ่อชไหนวัดสังขปีดีหลวงพ่อชไหนเสือหัวขาดนะครับหรือจะเป็นโอนเข้าบัญชีหลวงปู่มหาศิลานะครับ สร้างพระใหญ่นะครับลูกเหมือนหลวงปู่ศิลานะครับสิริจันโทสร้างพระใหญ่นะครับผมเนาะสร้างรูปเหมือนรูปใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับวัดสว่างโสพลก็มีนะครับผมเนาะแล้วก็อาจารย์บอยนะครับที่เป็นฤาษีขุมทรัพย์นะครับเป็นลูกบุญธรรมของ หลวงพ่อไฉนนะครับหรือว่าจะเป็นหลวงปู่ บุญมีนะครับวัดบ้านโนนสังจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะก็ สร้างกำแพงสร้างซ่อมแซมวัดนะครับผมเนาะบูรณะวัดต่างๆนะครับก็ หลายๆวัดนะครับหรือว่าจะเป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร ไร้ที่ไร้ที่พึ่งไร้ที่อยู่นะครับก็จะมีแจกทงแจกทานหรือบางทีผม เอาผมไปวัดหลวงพ่อไฉนบ่อยนะครับผมเห็นไอ้ลูกศิษย์ลูกหาเอาสังฆทานมาถวายเยอะนะครับมันก็เหลือนะครับมันก็เหลือคือใช้ไม่ทันเนาะพวกสบู่ยาสีฟันอะไรเงี้ยนะครับผมเนาะผงซักฟอกอะไรเงี้ยครับก็ผมก็บูชามานะครับบูชามาเสร็จก็เอามาแจกจ่ายนะครับพวกที่ขาดแคลนที่เขาเรียกว่าไร้บ้านหรือว่ายากจนอะไรที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่ผมเห็นนะครับผมเนาะก็ถือว่าเป็นสายบุญทำบุญร่วมกันนะครับสำหรับสมาชิกช่องนี้นะครับผมเนาะกับ ก็เอา เงินกำไรที่ได้นะครับส่วนหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่มากนะครับก็ถวายตามที่ ได้เอ่ยไปนะครับก็กราบขอบพระคุณครับเนาะเทียบเท่ากับบุญทุกทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ถ้าใคร ถ้าใคร อยากร่วมบุญนะครับ ก็ติดต่อมาได้โดยไม่ต้องผ่านผมนะครับ ก็ติดต่อมาเพราะว่าเอาเลขบัญชีเอาอะไรต่างๆนะครับห้าบาทสิบบาทหนึ่งบาทก็โอนได้นะครับผมเนาะติดต่อผมมาได้นะครับ ถามผมมาได้เดี๋ยวผมจะหาเลขบัญชีให้นะครับ โอนไปโดยตรงเลยไม่จำเป็นต้องผ่านผมนะครับ ไม่จำเป็นต้องผ่านผมนะครับผมเนาะหรือว่าถ้าเชื่อใจก็ผ่านผมได้นะครับเนาะก็แล้วแต่พี่สะดวกนะครับเนาะทางที่ดีไม่ผ่านก็ดีที่สุดเนาะครับเพราะว่า จะได้ตรงๆไปเลยนะครับ ก็กราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจน้องกันเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณเสียนุนะครับพี่นุพี่เก๋นะครับ แล้วก็พี่บี้พี่เกิดนะครับที่ ที่ support น้องส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ทางวัดทาง เพจหลวงพ่อไฉนวัดสังขปรีดีนะครับ ที่ support น้องส่วนหนึ่งนะก็กราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะมาเรามาเข้าเรื่องกันเลยโอ้เดี๋ยว <laughs> อันนี้ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ พยายามอย่าข้ามนะครับ พยายามอย่าข้ามสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือค้นหาด้วยหมายเลขนะครับ อันนี้หมายเลขบัญชีผมนะครับเนาะอันนี้ไลน์ผมนะครับ ติดต่อมาได้นะครับ ติดต่อมาได้นะครับผมเนาะหรือโทรมาเบอร์นี้ก็ได้นะครับ โทรมาสอบถามนะครับ รายละเอียดนะครับ บางคลิปบางตอนก็ได้สอนทำคลิปไอ้ทำไลน์ทำอะไรไปแล้วนะครับ ไอ้เขาเรียกว่าอะไรเข้าไลน์เข้าอะไรไปแล้วลองย้อนกลับไปดูนะครับเนาะอันนี้ก็มีคนถามถึงนะครับเนาะ ไอ เหรียญรุ่น เทวาพิทักษ์นะครับรุ่นเทวาพิทักษ์นะครับผมเนาะก็ถ้าไม่ได้ยินยังไงก็ แจ้งมาได้นะครับไอคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่า ผมพอดีไมค์ผมไม่รู้เอาไปไว้ไหนนะครับ <laughs> กะเตรียมตัวเอาไปไอ เอาไปบันทึก บันทึกคลิปกะว่าจะไลฟ์สดเวลาหลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับ แต่พอดี มันเสียงสะท้อนเนาะผมเลยไม่กล้าไม่กล้า ไม่ <coughs> ไม่กล้าใส่ไมค์นะครับ <coughs> มีดอยู่ใส่นอกบัด <laughs> มีดขออภัยครับพอดีมีดหายมีดหายนะครับ แกะยากหน่อยนึงพอดีมีดมีดคัตเตอร์หาย <laughs> ไม่รู้ไปวางไว้ไหนนะครับหลงที่วางนะครับ ตั้งแต่หลังสงกรานต์มานี่ก็ มันติดขัดหลายอย่างนะครับ ทั้ง อันนี้หลายทางนะครับผมเนาะลูกค้าหลายทางนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับผมเนาะแล้วก็ต้องเช็คชื่อเช็คอะไรรายละเอียดเยอะครับผมพอดีมีคนเขาฝากเขาไอ จัดส่งมานี่ครับเนาะนี่ครับเนาะใบต่างๆนี่ครับเนาะนี่เป็นปึกเลยครับเป็นปึกเลยนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะใบขนส่งนะครับแล้วก็ทำไมที่ผม ผมถึงไม่ โพสต์ไม่อะไรเพราะว่าบางทีข้อมูลลูกค้ามันมันอันนี้ได้นะพี่เนาะบางบางทีนะครับบางทีมันมีชื่อมีเบอร์โทรอะไรเงี้ยบางทีเขาดึงเอาชื่อที่อยู่ตามหมายเลขเนี่ยหมายเลขด้านหน้าเห็นไหม หมายเลขด้านหน้าเนี่ยครับหมายเลขส่งเนี่ยครับเนาะเขาดึงเอาที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับเขาดึงเอาที่อยู่แล้วก็ไปส่งของให้พี่เป็นพวกพวกเก็บปลายทางเก็บอะไรเงี้ยครับผมเนาะมันมิจฉาชีพมันเยอะนะครับผมก็เลยไม่อยากโพสต์นะครับผมว่ายิ่ง ยิ่งโพสต์นี่ยิ่งบางทีเขาไปเจอนะครับขนาดเบอร์โทรศัพท์นะครับเราเขายังรู้เลยนะครับว่าเราใช้เบอร์อะไรนะครับ <laughs> นับภาษาอะไรกับส่งของไปบ้านนะครับผมบอกไปเลยนะครับน้องก็ต้องระมัดระวังอันนี้เป็นรุ่นเทวาพิทักษ์นะครับรุ่นเทวาพิทักษ์นะครับเป็นรุ่นซื้อที่ซื้อที่สวนสงฆ์นะครับณปัจจุบันนี้นะครับที่หลวงปู่ท่าน พัก จำพรรษาอยู่นะครับณตอนนี้นะครับที่ทุกคนได้ไปกราบไหว้กันนะครับทุกๆวันนี้นะครับก็ด้านหน้าก็เป็นเขาเรียกว่ารูปทรงอะไรนะใบอะไรนะเหมือนเหมือนหลวงพ่อกลวยนะครับเหรียญออกคล้ายๆเหมือนหลวงพ่อกลวยนะครับผมเนาะนี่ครับเนาะเห็นเซียนเซียนไหมโอ้คมชัดนะครับสวยงามครับของแท้นะครับแกะก็แกะไอเขาเรียกว่าแกะซีนเห็นๆนะครับเหรียญละสองร้อยบาทนะครับเหรียญละสองร้อยบาทนะครับน่าเก็บน่าสะสมนะครับน่าใช้ด้วยนะครับเพราะด้านหลังเป็น เขาเรียกว่าเป็นนี่ครับท้าวเวสสุวรรณนะครับเป็นท้าวเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับสร้างปีหกสี่นะครับอายุวัฒนะนะครับเจ็ด เจ็ดเจ็ดนะครับผมเนาะนี่ครับเป็นท้าวเวสสุวรรณซึ่งท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับก็ถ้าใครไปวัดก็สังเกตดูนะครับเวลาเลี้ยวเข้าวัดก็จะเป็น ตั้งเทเลอร์อยู่ด้านหน้าวัดเลยนะครับ <laughs> อยู่ด้านหน้าไม่ใช่วัดเนาะเป็นสวนสงฆ์นะครับสวนสงฆ์ อุทธรรมอุทยานสวนสงฆ์นะครับผมเนาะเนาะอุทยานสวนสงฆ์นะครับก็ตั้งอยู่ตรงนั้นเลยนะครับซึ่งลองสอบถามดูว่าได้มาจากแหล่งไหนนะครับผมเนาะแล้วก็จะอึ้งจะตะลึงกันนะครับสำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับเนาะที่รูปแบบรูปลักษณ์แบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็เห็นเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรของแก้บนนะครับของแก้บนก็จะมีกันเต็มเลยพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือว่าจะ เสี่ยงโชคนะครับออนไลน์หรืออะไรต่างๆนะครับหรือค้าขายต่างๆนะครับก็จะไปแก้บนนะครับไปขอไปแก้บนก็ได้ตลอดนะครับผมสำหรับท้าวเวสสุวรรณองค์นี้นะครับซึ่งถ้าใครไม่สะดวกนะครับก็ขอได้กับเหรียญนี้ก็ได้นะครับขอได้กับเหรียญนี้เลยนะครับขอได้กับเหรียญนี้เลยเพราะว่าเป็นเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็น รุ่นซื้อที่ดินนะครับเอาเงินสมทบไปซื้อที่ดินนะครับก็ถือว่าเป็นซื้อที่ดินก้อนใหญ่นะครับพื้นใหญ่นะครับก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นรากฐานนะครับเป็นรากฐานเป็นอะไรนะครับก็เปรียบเสมือนกับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็เป็นรากฐานของเรานะครับเป็นการอะไรเขาเรียกว่าการดำเนินชีวิตการ เขาเรียกว่าอะไรการปูพื้นฐานนะครับ <laughs> ปูพื้นฐานนะครับ เอาไปค้ำดวงหนุนดวงก็ได้นะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไปที่ทิศทางหนไหนก็อะไรก็ ต่างๆก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นพวกผีปีศาจก็ไม่ทำร้ายเรานะครับ ไม่ทำร้ายเราปกปักรักษาเรานะครับ เป็นเทวาพิทักษ์นะครับ ผมเนาะรุ่นเทวาพิทักษ์ก็เปรียบเสมือนเทวาที่อยู่ณที่ต่างๆที่เราไปนะครับเนาะมีโค้ดมีหมายเลขนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ รับประกันแท้นะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ของแท้แน่นอนนะครับ ของปลอมเขาคงไม่ทำมาซีลแบบ อย่างนี้นะครับ ก็ แกะกันเห็นๆนะครับซีลเนาะครับ <laughs> แกะกันเห็นๆนะครับ ของแท้นะครับ ของปลอมนี่ ผมบอกตรงเลยว่าลองลองย้อนกลับไปคลิปหลายๆคลิปนะครับ บางคลิปนี่ผมจะมาเปรียบเทียบแท้เก๊ก็มีให้ดูนะครับเนาะไม่ต้องกลัวเลยเรื่องแท้เก๊นะครับ ถ้าผมขายของเก๊นี่ ผมไม่เอามาเปรียบเทียบหรอกครับเนาะเผื่อวันนึงวันใดวันหนึ่งผมอยากขายของเก๊เนาะวันใดวันหนึ่งผมอยากขายของเก๊เนี่ยเห็นไหมวันใดวันหนึ่งผมอยากขายเนี่ยเอา เนาะ ผมอยากขายผมประกาศขายผมก็ขายไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมผมเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะแท้เก๊นะครับ ผมก็มันก็ยังอยู่นะครับ ของแท้ของเก๊เนี่ยเนาะ <laughs> ผมมีช่องทางเยอะนะครับ ช่องทางหลายช่องทางนะครับ ผมสามารถโพสต์ขายตรงไหนก็ได้ แต่ว่าผมไม่ขายนะครับ ของเก๊เนี่ยผมไม่ขายไม่ต้องกลัวครับ ผมไม่ขายนะครับ ผมเอามาแบ่งปันพี่ๆนะครับ ผมไปเจอของเก๊ที่ไหนนะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่ศิลาหรือของหลวงพ่อไฉนเนี่ย ถ้าว่าราคาร้อยสองร้อยพอที่ว่าจับต้องได้อะไรเงี้ยไม่แพงเกินไปอะไรเงี้ยผมก็จะเอามาเปรียบเทียบให้พี่ดูนะครับ เพื่อเป็นกรณีศึกษานะครับเนาะก็ฝากกดติดตามนะครับเผื่อพี่ไปเจอโต๊ะพระหรือฟุกๆอะไรต่างๆ ที่ว่าราคาถูกๆนะครับ ราคาแพงราคาเขาเรียนหากัน เจ็ดแปดพันนะครับ ก็ ไปเจอนะครับ อาจจะเป็นของแท้อะไรเงี้ยฟุกๆนะครับ ผมเนาะก็อาจจะหยิบจับได้นะครับ ไม่เจ็บตัวนะครับ ก็จะสบายใจนะครับ ผมเนาะก็ ฝากกดติดตามด้วยเนาะ <laughs> อันนี้เป็นเหรียญ โภคทรัพย์นะครับนี่ครับเหรียญโภคทรัพย์นะครับ เห็นเขาว่าเห็นเขาว่าเอาเลี่ยมกรอบนะครับเลี่ยมกรอบแล้วก็รู้สึกว่าจะมีสองสองเนื้อนะครับ เป็นเนื้อ เนื้อไอ้ทองแดงผิวไฟนะครับ กับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเนาะถ้าเดี๋ยวผมต้องหาดูก่อนทองแดงรมดำไม่แน่ใจนะครับ มีพอดีมีคนถามถึงผมเลยเอามานะครับ ผมเลยเอามาให้ชมนะครับเนาะเป็นโภคทรัพย์นะครับไอ เขาเรียกว่าเทคนิคการถ้าว่าเอาเอาไว้กับตู้ในตู้เซฟในเกี่ยวกับเงินทองนะครับ ผมเนาะเอาใน กองเงินกองทองนะครับ ก็จะเป็นแม่นางกวักก็จะกวักแต่เงินแต่ทองเข้ามานะครับ เข้ามาในไอ ในถังเงินถังทองนะครับ สำหรับใครที่ขายของนะครับ เมื่อก่อนสมัยก่อนเขาจะเอาใส่ไอ ใส่กระมังใส่อะไรนะใส่ถังน้ำเนาะใส่ถังน้ำใส่ถังน้ำพวกถังน้ำไอ อะไรต่างๆนะครับ ก็เอานี้ไปเลี่ยมกรอบนะครับ แต่ว่าเอาใส่แต่เหรียญเนี่ยมันบางทีมันเหรียญเหรียญกระทบมันไอมันเสียเขาเรียกว่าเสียผิวเนาะเอาไปเลี่ยมกรอบก่อนนะครับ ไปเลี่ยมกรอบก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ากรอบมีเป็นอะไรแตกหรือบิ่นหรือมันสึกหรอหรือมันมัวมันอะไรนะครับ เราสามารถขัดหรือเราเปลี่ยนได้นะครับเนาะแต่เหรียญเนี่ยถ้ามันสึกมันโดนมันสึกหรออะไรต่างๆ มันก็จะ มันก็จะ ไม่สวยนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าเก็บผิวไปด้วยนะครับ เก็บผิวไปด้วย อันนี้ก็รับประกันแท้นะครับเนาะ ขวัญถุงหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมเนาะ เป็นผู้ปลุกเสกนะครับเนาะ เป็นประธานพิธีและเป็น เจ้าของปลุกเสกนะครับ สำนักสำนักสงฆ์นะครับเนาะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เนาะ เหรียญโภคทรัพย์นะครับ เหรียญละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเนาะ อันนี้พร้อมส่งนะครับ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีนะครับ เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับเนาะ ซึ่งผมก็เอาติด เอาติดกระเป๋าตังค์ไว้ตลอดนะครับ ก็มีเงินเข้าตลอดนะครับผมเนาะ ไม่ขาดสายนะครับ ถึงไม่รวยแต่ก็ไม่อดตายนะครับเนาะ <laughs> มีหลวงปู่กับหลวงพ่อไฉนสององค์สองท่านนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ เรื่องหาอยู่หากินนะครับเนาะ ถึงไม่รวยก็ไม่อดตายนะครับผมเนาะ ฉายานี้ <laughs> เนาะ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จผงเก่าน่าจะเป็นผงอิทธิเจ เป็นผง ทูบนะครับต่างๆนะครับ เพราะออกจะเป็นออกสีขาวๆ ออกสีแบบ เขาเรียกว่าไง นะครับ และที่สำคัญนะครับ ด้านบนจะเป็นยันอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ เป็นยันอีกตัวหนึ่งนะครับ ผงเก่านะครับ รุ่นหนึ่งปีสองห้าหกสามนะครับ สร้างตั้งแต่ปีหกสามนะครับเนาะ นี่ครับเสาห้า แสดงว่าอันนี้สร้างก่อน สร้างก่อนสมเด็จเปิดสวนสงฆ์นะครับ สร้าง สร้างก่อนสมเด็จเสาห้าเปิดสวนสงฆ์นะครับ อันนี้เป็นผงเก่า อันนี้ปีหกสามเปิดสวนสงฆ์นี่น่าจะเป็นหกสี่มั้ง หกสี่มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่เปิดสวนสงฆ์ที่เป็นองค์สีดำๆนะครับ กับสีแดงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ มันแตกต่างกันตรงที่ตัวยันนะครับเนาะ ยันตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้มันเป็น เป็นเหมือนเขาปั๊มมาไอ้ ไอ้เนื้อ เนื้อมันไม่ติดตรงเนี้ยนะครับ เนื้อมันเป็นเหมือน เหมือนโดนข่วนโดนอะไรนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับ มันเป็นรอยมาตั้งแต่แรกนะครับเนาะ มันอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ นี่เห็นไหม เห็นรอยไหมเนาะ นี่ครับเนาะ ก็มีเก้ารอบเหมือนกัน แต่ว่าตัวผิดแต่ตัวยันตรงนี้นะครับ ตัวยันตรงนี้นะครับ รุ่นหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าเป็นสองห้าบูชาครูจะเป็นยัน ยันอีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านบน อันนี้หลวงปู่นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นรูปหลวงปู่ด้านหลังนะครับ โอ้ จมูกสวยงามครับเนาะ อันนี้จะไม่เคลื่อนนะครับ จะบล็อกดีนะครับ บล็อกสวยนะครับเนาะ นี่ครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ นี่ครับ น่าเก็บน่าสะสมนะครับ อันนี้เท่าไหร่วะ <laughs> อันนี้สี่ร้อยบาทเนาะ ผมให้เท่านี้เนาะ ผมให้สี่ร้อยบาท เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน ไม่ใช่ลืม อย่ายึดติดกับคลิปนะครับผมเนาะ อย่ายึดติดราคานะครับ บางทีคลิปอาจจะลงไปหลายปีหลายเดือนแล้วนะครับ บางคนก็ทักมาถามนะครับ ว่าเอ้ยราคานู้นราคานี้อะไรอย่างนี้นะครับ อย่ายึดติดนะครับเนาะ อย่ายึดติดเพราะว่า บางทีมันราคาอาจมีเปลี่ยนแปลงมีขึ้นมีลงนะครับ เขาไอเปรียบเสมือนกันเล่นพระก็เหมือนคล้ายๆเล่นหุ้นนะครับ มีขึ้นมีลงนะครับผมเนาะ เรื่องพระเนาะครับ <laughs> พระกับหุ้นก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ <laughs> อันนี้ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อทักมานะครับผมเนาะสำหรับสมเด็จ รุ่นแรกนะครับ อันนี้ถือว่ารุ่นแรกเลยนะครับ ก่อนก่อนสมเด็จ สมเด็จแจกทานเปิดสวนสงฆ์นะครับ อันนี้เป็นสมเด็จ เสาห้ารุ่นเสาห้านะครับ เนื้อผงเก่านะครับ รุ่นหนึ่งปีสองห้าหกสามนะครับ อันนี้ถือถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าปีหกสามนี่ หลวงปู่ท่าน เสาห้าบูชาครูนี่ตอนนั้นนี่ ปลุกเสกตุลานะครับปลุกเสกตุลาปลุกเสกตุลาท้ายๆปีนะครับผมเนาะเพราะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อันนี้สมเด็จนี่ก็น่าจะปลุกเสกท้ายๆปีเหมือนกันนะครับ ถ้าไม่ถ้า ไม่แน่ใจน่าน่าถ้าสร้างพร้อมกับพวก ไอ้นี่ครับพวกไอ้ ถ้าสร้างพร้อมกันกับรุ่นนี้นะครับ รุ่นปิดตาปลดหนี้กับ ผงดวงเศรษฐีเนาะ <laughs> ก็จะได้ปลุกเสกใน พระธาตุพนมด้วยนะครับ ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่เพราะว่ารุ่นนี้นี่ก็ท้ายๆปีเหมือนกันนะครับ ท้ายๆปีเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้นะครับปลุกเสกในพระธาตุพนมนะครับ อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับผมเนาะเจ็ดร้อยบาทโอ้ตอนนี้ราคาขยับขึ้นแล้วครับสำหรับ ปิดตาปลดหนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า อันนี้หรือเปล่านะครับ เมื่อเมื่อก่อนผมได้อีกราคาหนึ่งตอนนี้นี่ราคานี่โอ้ผมมาก็หกร้อยห้าสิบแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็อยากแบ่งปันเจ็ดร้อยเหมือนเดิมดีกว่านะครับว่าบางทีมัน อยากได้เจ็ดร้อยห้าสิบ แปดร้อยแหละเนาะ <laughs> ใจจริงนะครับ เดี๋ยวรอมันราคาขึ้นอีกนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับราคาขึ้นไปอีกเนาะครับอันนี้ก็ขอเป็นราคาเก่าไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นปิดตาปลดหนี้นะครับ เนื้อช็อกโกแลตเลยนะครับเนาะเนื้อช็อกโกแลตนะครับ ก็อาจจะนี่ครับมีกำไล ข้อเท้านะครับเนาะปิดตาปลดหนี้นี่ครับเนาะรับประกันแท้นะครับเนาะช็อกโกแลตเลยนะครับนี่ครับ ปิดตาปลดหนี้อันนี้ ถามว่าบางทีเป็นกล่องบางทีเป็นซองนะครับ เป็นซองนะครับ เป็นซองนี่ เขา เรียกว่าพวกที่ ที่จองนะครับ จองตอนแรกๆนะครับ จะได้เป็นซองทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผงดวงเศรษฐี หรือจะเป็น ปิดตาปลดหนี้นะครับ เพราะว่าเขาทำกล่องมาไม่ทันนะครับ กล่องออกมาทีหลังนะครับ กล่องออกมาทีหลังก็คือจะได้แจกจ่ายกันตามมาทีหลังนะครับ เรื่องกล่องนะครับ บางคนบางท่านว่าเอ้ยบางองค์มีกล่อง บางองค์ไม่มีกล่องนะครับ ก็ เป็นไปตามนี้นะครับ <laughs> เนาะผู้สร้างเขาชี้แจงมานะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเคยไป ตอนนั้นผมเคยไปรับกับมือนะครับ นับกับมือผู้สร้างนะครับ รับกับมือผู้สร้างเลยประมาณ ห้าหกองค์นะครับ ตอนนั้นผมจองไว้นะครับ ผมจำได้นะครับ ตั้งนานแล้วตั้งแต่ออกใหม่ๆปีหกสามแล้วนะครับ ปีหกสามนี่ทำไมสิบสี่ตุลาปีหกสามนะครับเนาะนี่ครับอายุวัฒนะเจ็ดสิบห้าปีนะครับ ก็ตอนนั้นก็ได้เป็นซองนะครับ เป็นซองทั้งหมดนะครับ ผมก็เลยมั่นใจว่ายังไงมันก็ของแท้นะครับสำหรับซองนะครับซอง <laughs> พระก็แท้อยู่แล้วนะครับ พระแท้อยู่แล้วนะครับ ถ้าของเก๊นี่ผมเคยเปรียบเทียบอยู่แล้วนะครับ ผมเคยเปรียบเทียบให้พี่ๆดูแล้วนะครับ ก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับ แก๊แท้เป็นยังไงนะครับแล้วก็นี่ครับเนาะ นี่เห็นไหมดูตัวยันนะครับอักขระตัวยันตัวมันบางมากนะครับ มันบางมากถ้าแกะบล็อกแกะแกะบล็อกหรือถอดพิมพ์อะไรยังไงนะครับ มันยากนะครับที่จะ จะถอดนะครับ เพราะว่ามันเล็กเล็กแล้วก็ลึกนะครับ มันบางแล้วก็ลึกนะครับผมเนาะถ้าเป็นตื้นๆนี่ตีเก๊ไปก่อนนะครับ ตีเก๊ไปก่อนแล้วก็สีสันนี่ รู้สึกว่าจะสีสันออกขาวๆหน่อยนึงนะครับ ของปลอมนะครับ ของปลอมเดี๋ยวถ้าผมเจอ ผมจะ เอามาให้เปรียบเทียบดูนะครับเนาะสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้บางคนว่ามันเป็นปิดตาผงเดียวมวลสารเดียวกันกับผงจินดามณีไหมนะครับ อันนี้ไม่ใช่นะครับ จินดามณีนี่อีกสูตรอีกตำรับไอ้ตำรับหนึ่งนะครับ เพราะว่าผงจินดามณีรู้สึกว่าจะมีหลวงปู่โต๊ะนะครับ หลวงสมเด็จวัดระฆังสมเด็จเกศชโยอะไรเงี้ยครับเนาะพระผงหลักล้านนะครับ มาสร้างมาทำนะครับ ผมเนาะสำหรับนี้แต่ว่าโอ้ราคาก็ไปหลักหมื่นกว่าสองหมื่นแล้วนะครับ ผมเนาะสำหรับปิดตารุ่นนั้นนะครับเนาะผมก็เลยยังไม่กล้าเอามานะครับ <laughs> เนาะเดี๋ยวรอมีทุนหนาๆก่อนนะครับ เงินเย็นๆก่อนเนาะเดี๋ยวผมจะเอามานะครับเนาะอันนี้เอาเป็นแบบพื้นๆไปก่อนนะครับเนาะก็เป็นถือว่าเป็น พระหลักอีกองค์หนึ่งนะครับ ซึ่งไปเงียบๆนะครับเนาะไปเงียบๆแบบใครลงขายนี่ก็ต้องปิดต้องปิดนะครับผมเนาะบางราคาราคานี่แปดเก้าร้อยนี่ไม่ต่ำกว่านี้นะครับผมเนาะราคาไม่ต่ำกว่านี้อยู่ในกลุ่มเล่นหาในกลุ่มนะครับเนาะนี่ครับก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามนะครับผมเนาะนี่ครับถ้าใครสนใจก็เจ็ดร้อยบาทปิดตาปลดหนี้นะครับ มีคนถามถึงอยู่แต่ว่าพอดีผมหาลายไม่เจอจริงๆเนาะผมต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า อะไรรู้ไหมเพราะว่า มันเยอะนะครับพระใหม่ออกมานะครับพระใหม่ออกมาแล้วตอนนี้ผมจัดการเรื่อง ของทั้งของหลวงปู่นะครับ ของหลวงปู่บางส่วนของหลวงปู่ศิลาบางส่วนนะครับ ที่พี่ๆจองกันเข้ามานะครับ ที่พี่ๆจองกันเข้ามาเนี่ยครับเนาะผมก็ไล่ไปตามเก็บตามนี่นะครับ อันนี้ก็ผมจัดส่งไปแล้วนะครับ ของหลวงปู่อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นแหวนนะครับ อันนี้เป็นแหวนนะครับ รายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่ไซส์น่าจะไซส์ L นะครับหกสิบสองในไซส์ L นะครับเนาะนี่ครับเนาะอันนี้รายการที่สองนะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่กล้าแกะนะครับ ผมไม่กล้าแกะพอดี อันนี้เออ <laughs> พอดีงง อันนี้เหลือสามท่านนะครับสามท่านที่เขาส่งมาทีหลังนะครับผมเนาะก็เป็นแหวนนะครับแหวนก็นี่ครับเนาะ แหวน แหวนซึ่งสวยงามมากนะครับ สวยงามมาก นี่นี่นี่แหวนนะครับแหวนรุ่นนี้นะครับแหวนรุ่นนี้นะครับแหวน รวยไม่มีวันเลิกนะครับ ที่ผมทำคลิปแล้วก็ ให้ เปิดจองนะครับ ให้เปิดจองนะครับ ผมเนาะก็ซึ่งผมรู้จักนะครับ เพราะว่าจองเขาไม่เขาไม่สร้างเขาสร้างตามจำนวนจองจริง ๆ นะครับเขาสร้างตามจำนวนจองนะครับ ผมเนาะมันก็เลย มีน้อยนะครับ มีน้อยนะครับผมเนาะก็นี่ครับก็ ผมได้รับมาตอนนี้เหลือสามเจ้านะครับ ก็เหลือพี่กิตินะครับ พี่กิติแล้วก็อีกสองเจ้านี่ผมขอพี่อะไรนะพี่ ลายชื่อว่ารักรักอะไรเนี่ยแหละเนาะ <laughs> ภาษาอังกฤษนะครับเดี๋ยวผมค้นหาก่อนนะครับผมหาไม่เจอหรือว่าถ้าพี่ดูคลิปผมนะครับติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับผมเนาะอันนี้ติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับเนาะติดต่อมาได้ที่ใครที่จองแหวนผมไว้นะครับที่ผมไม่ติดต่อหาหรือหรือยังไม่ได้ของนะครับเนาะติดต่อมาได้นะครับติดต่อมาได้นะครับแต่ว่าถ้าว่าพี่ให้ผมแกะก็ ทักมาได้นะครับถ้าทันนะครับผมไม่แน่ใจผมอาจจะส่งก่อนก็ได้นะครับอันนี้ของพี่กิตินะครับพี่กิติมี สองสี่หกเจ็ดนะครับเจ็ดเจ็ดวงนะครับแต่ว่าของพี่เดชานี่ของพี่เดชาเนื้อเงินได้ได้แล้วนะครับเหลือแต่เนื้อทองคำนะครับเนื้อทองคำเดี๋ยว โอ้นี่นี่นี่ดูสวยเนาะด้านข้างนี่เนาะโอ้นี่นี่เนาะ <laughs> เนาะเห็นอยู่ตัวน่ะ พอดีมันเห็นอยู่เนาะโอ้แหวนนี่นี่สวยครับสวยนี่ครับเห็นไหมสวยไหมสวยครับมองด้วยตาเปล่าอันนี้เนื้อนวะนะครับเนื้อนวะนี่ครับ เนื้อนวะรายการ รายการที่สาม รายการที่สามเนื้อนวะโลหะนะครับโอ้เนื้อนวะก็สวยครับเนาะโอ้มีโค้ดนะครับเนาะพี่เห็นไหมพี่มีโค้ดมีโค้ดด้วยนะครับนี่เห็นไหม มีโค้ดนี่เห็นไหมต่อโค้ดด้วยนะครับมีต่อโค้ดน่าจะมีหมายเลขด้วยนะครับไม่แน่ใจนะครับเนาะนวะนะครับเนื้อเงินนี่จะลงยานะครับนวะเนาะ นี่ นี่นี่นี่เห็นไหมสวยงามครับเนาะสวยสวยครับสวยสวยแหวนนะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปนะครับนี่โอ้นี่ อันนี้รายการที่สองรายการที่สองเนื้อเงินนะครับ รายการที่สองเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับโอ้สวยสวยครับเนาะ <laughs> เราไม่กล้าแกะนะครับเป็นของพี่เขาเอาไปลุ้นเองนะครับไปลุ้นเองแกะเองนะครับอันนี้รายการที่สี่รายการที่สี่นี่ รายการที่สี่เนื้ออัลปาก้า รายการที่สี่ เดี๋ยวพอดีผมอันนี้หน่อยนึงนะครับอันนี้ <laughs> รายการที่สี่เนื้ออัลปาก้านะครับเดี๋ยวผมไปเช็คอีกทีนึงนะครับโอ้แต่ว่า ถูกต้องแล้วล่ะเนาะอันนี้ของพี่กิตินะครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้นะครับพอดีกล่องผมหมดจริงๆนะครับกล่องผมหมดอาจจะช้าหน่อยนึงนะครับพี่กิติเนาะพี่กิติต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะครับเนาะพอดีกล่องกล่องไอ้แพ็คของผมหมดนะครับเดี๋ยวผมต้องไปซื้อก่อนนะครับผมไปซื้อแล้วผมไปจัดการแพ็คนะครับเพราะว่าผมไม่อยากให้ไอ้นี่เยอะเท่าไหร่นะครับผมจะห่อแบบหนาๆเลยนะครับส่งไปให้นะครับแล้วก็อันนี้พี่ของพี่เดชาเดี๋ยวรอเนื้อทองคำนะครับรอเนื้อทองคำนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการส่งให้นะครับผมเนาะเดี๋ยวผมจะห่อแบบดีๆนะครับพวกนี้ผมราคามันสูงนะครับผมก็จะ ทำประกันไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดกล่องเสียหายบุบเบี้ยวอะไรยังไงนะครับเวลาส่งไปนะครับเนาะเวลาผมส่งไปนะครับไม่ว่าจะ ทุกคนนะครับ ทุกคนเวลาผมส่งไปนะครับ อันนี้นี่ครับ ถ้าเป็นบุบเบี้ยวหรือว่ามีรอยแกะนะครับนี่ครับ ผมจะแพ็คประมาณนี้นะครับ ผมจะแพ็คประมาณนี้นะครับ อันนี้เก็บปลายทางนะครับ อันนี้พี่เขาเก็บปลายทางนะครับ นี่ครับเนาะเวลาบุบเบี้ยวอะไรยังไงนะครับเนาะถ้ากล่องโดนสมมติกล่องมันโดนเปิดโดนเนี้ยโดนเจาะโดนอะไรเงี้ยถ่ายวิดีโอนะครับ ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ ถ่ายวิดีโอไว้นะครับ หรือส่งมาให้ผมหรือไม่ก็ส่งเข้าบริษัทแฟลชนะครับ ผมเนาะอย่าเพิ่งแกะนะครับ อย่าเพิ่งแกะหรือเอาของเอากล่องเนี่ยไปแกะพร้อมกันที่ที่ขนส่งที่ ศูนย์เข้าเลยนะครับ ไปแกะพร้อมกันเลยว่าของตรงไหมอะไรยังไงนะครับ ผมเนาะเนาะ ก็ตรวจเช็คดูนะครับ ถ้าว่าของไม่ตรงอะไรยังไงนะครับ ผมเนาะก็ ลองคุยกันดูนะครับ ถ้าของไม่ตรงเพราะว่าผมส่งให้หรือ ติดต่อผมมาก่อนก็ได้นะครับ ติดต่อผมมาก่อนก็ได้นะครับ ผมเนาะว่าจะทำอะไรยังไงนะครับ ก็ลองติดต่อมานะครับ ถ้ามีรอยแกะรอยเงี้ยนะครับ ผมเนาะ เดี๋ยวอันนี้แหวนนะครับมาแล้วนะครับ ผมเนาะก็ เดี๋ยวผมจะจัดการส่งให้นะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเนาะผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็กราบขอบพระคุณพี่ๆท่านนะครับกราบขอบพระคุณครับ